กำลังวิ่งทดสอบ โตโยต้ายาริสนะครับ เบื้องต้นมีลูกปืนล้อหน้าด้านซ้ายนะครับ หอนนะ งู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  พวงมาลัยฝืด พวงมาลัยฝืดไม่ดีดกลับนะครับไม่ดีดกลับเลย โอ้โหเสียงเราแหลก น่าจะได้ยินเข้ากล้องนะครับ โอเคครับราวแหลกดังนะครับ ราวแหลกมีอาการเสียงดังทำไมถึงบอกว่าราวแหลกมีอาการเสียงดังมันกระเทือนขึ้นมือนะ กระเทือนขึ้นพวงมาลัย บางคันก็ไม่ถึงนะครับบางคันถ้ามันดังไม่มากก็ไม่ถึงมือพวงมาลัยนะครับ แต่คันนี้ดังแรงนะครับดังแรงมาก โอเคครับเบื้องต้นมี2อย่างนะครับราวแหลก ไฟฟ้ากับ ลูกปืนล้อหน้านะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้มี โตโยต้ายาริสนะครับเข้ามาใช้บริการนะครับ เดินทางมาจากอำเภอกุมภาวาปีนะฮะ โทรคุยกันเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ บอกว่าไปทำช่วงล่างมาแล้วนะครับ แต่อาการดังยังไม่หายนะครับ เสียงดังมาจากราวแหลกนะฮะเวลาวิ่งทางขรุขระ เสียงดังทางคอนกรีตเสียงดังนะครับแล้วก็ เวลาวิ่งทางตรงก็มีเสียงดังจากลูกปืนล้อนะครับลูกปืนล้อด้านขวาเสียนะฮะ <laughs> แล้วก็บูชปีกนกแตก2ตัวนะ บูชปีกนกตัวใหญ่นะครับ รายการก็มี3รายการนะครับโตโยต้าคันนี้นะฮะ ก็มาช่วงเช้าๆรับรถประมาณเที่ยงนะครับ ช่วงเช้าๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับโตโยต้ายาริสนะครับ เริ่มต้นจากการถอดยอยพวงมาลัยนะครับ ถอดยอยพวงมาลัยเสร็จแล้วล็อกพวงมาลัยไว้นะ เวลาเลี้ยวมีอาการฝืดนะครับ เวลาเลี้ยวมีอาการฝืดพวงมาลัยไม่ดีดกลับด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่า ราวแหลกจะช้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะผมดูอาการแล้วลักษณะจะ เฟือง รู้สึกเฟืองจะเริ่มมีอาการสึกบ้างนะครับ ตัวนี้ได้ยกแพลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวยกแพลงมา ได้ทั้งหมดนะครับ ผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยนมานะครับกับลูกหมากกันโคลง2ตัวนะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆหมาดๆ ล้อหลังด้านขวานะครับเหยียบตะปูนะฮะก็เลยเอาไปให้ ครูข้างๆปะให้อยู่นะครับ ด้านนี้ต้องด้านขวาต้องถอดยกคอม้าออกมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนลูกปืนล้อ การเบรกที่รถได้แล้วระวังระวัง โอเคถอดยกดุมออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนล้อนะฮะ ได้เวลายกแพ โอ้ ลูกหมากปีกนก ได้เวลายกแพ ถอดตัวยึดทั้งหมดแล้วนะครับก็ยกแพลงมาได้เลยนะ โอเค เรียบร้อย ใช้เวลาไม่นานนะ เดี๋ยวแยกชิ้นส่วน ราวแหลก แล้วก็ปีกนกนะครับ
ซึ่งนี่มีลูกปืนใหม่เปลี่ยน
ใช่จ้ะ
เพราะตัว
มี
หลังเก่ามันเป็นลูกปืนแก้วออกก็ได้
แมนมีอยู่ อันบ่เปลี่ยนกะ แกฝามันออกใส่จระบี
กัน
เบิ่งก่อน
คือสิหักย้อน
เปลี่ยนใหม่เลยก็ได้ มีอยู่ลุงมีอยู่ ได้ปะล่ะ ติดแกนวะ ใส่ข้อต่อ เอาข้อต่อมา โอเคถอดแยก ราวแหลกออกมาแล้วนะ อันนี้ก็ถอดปีกนกนะครับถอดปีกนก สองข้างนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนบูชนะ โอเค ออกมาทั้งสองข้างแล้วนะครับ ดีนะครับเฟืองไม่เป็นไรมาก เพียงแต่แห้งนะ แห้งสนิมกินแล้วขัดปัดเงาดีๆนะ ขัดสนิมล้างสนิมออกดีๆนะครับ ฝืดมากนะฮะฝืดมาก พวงมาลัยแทบติดเลยนะ โอเคเดี๋ยวแยกชิ้นก่อนนะครับ เริ่มชำแหละแยกชิ้นส่วนครับ ได้บ่เครื่องวะ ลูกปืนแตกบ้องเลย ลูกปืนปลายเดือยหมูนะ ของเราแหลกนะครับ ตัวลึกๆตัวท้ายสุดนะครับ มีอาการแตก ยับแตกยับ แกนเป็นคราบดำเฉยๆนะครับแต่ยังไม่เป็นสนิมเข้าเนื้อนะเดี๋ยวขัดได้นะครับ ลูกปืนตัวนี้ต้องได้เปลี่ยนนะครับลูกปืนปลายเดือย นี่คือของใหม่นะครับได้มาเรียบร้อยนะครับ ปลายแกนเดยหมูนะฮะ <laughs> ลูกปืนปลายแกนเดยหมูนะ ตัวนี้เสียอยู่ในราวแร็คนะครับเวลาออกจะออกยากนะครับ นี่คือตัวนี้นะ อยู่ด้านในลึกๆ นี่โน่นในสุดเลยนะครับ แตกนะครับเวลาออกเดี๋ยวต้อง ใช้ข้อต่อเชื่อมออกนะครับ ถอดเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ตอกดุมออกไปแล้วนะ อันนั้นล่างลุงเนี่ยลุง ล่างดีๆได้นะ ตัวแกน ลุงจะตัดเงามัน ปีกนกประกอบใส่เข้าไปแล้วนะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนบูทเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนยางกันฝุ่นให้ใหม่นะครับยางกันฝุ่นมันขาด เปลี่ยนยางกันฝุ่นให้ใหม่แล้วก็ทำสีทำอะไรให้ใหม่นะครับ หัดปอกยันบูทนะครับล็อกบูทนะ เตรียมพร้อมการประกอบนะครับ เคลือบจระบีเข้าไป จระบีเป็นจระบีลูกปืนนะครับใส่ได้เลยนะ จระบีอาบเข้าไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเยอะเกินนะครับสำหรับจระบีใส่เข้าไปได้เลย แน่นเปี้ย ฟิตเปี้ยเลยนะครับ ลูกปืนเปลี่ยนแล้วนะครับ ลูกปืนด้านล่างนี่เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเรียบร้อย ใส่ปินล็อกนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นปินล็อกนะครับล็อกลูกปืนเอาไว้นะครับล็อกแกนไม่ให้แกน เลื้อยขึ้นมานะ ส่วนรุ่นมาสด้าเขาจะเป็น เกลียวนะครับเป็นเกลียวขันล็อกนะ ซีลตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ได้นะ ซีลตัวบน เอาออกให้สวยๆนะครับเพราะมันเป็น เพราะมันกันฝุ่นเฉยๆนะครับ เวลาเอาออกเอาออกให้สวยๆแค่นั้นเองนะ เขาแค่กันฝุ่นเฉยๆ ถ้าด้านข้าง ด้านข้าง ตัวนี้ตัวยันแกนนะครับ ใส่ตัวยันแกนเข้าไป ส่วนตัวนี้เดี๋ยวค่อยล้างนะครับประกอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่อยล้างนะฮะ อันนี้ก็ขัดสนิมออกแล้วนะครับเขาเป็นคราบดำๆไม่เฉยนะครับ ไม่ได้ขัดเงา ไม่ได้ขัดเงา แต่ไม่เป็นไรนะครับเขาเป็นคราบดำๆไม่เฉยจระบี คราบจระบีเก่านะ ก็ ส่วนสนิมขัดออกหมดแล้วนะครับ ประกอบตัวยันแกนเข้าไปนะ สาเหตุที่ใช้คอม้าขันนะครับเพราะว่ามันฝืดนะครับตัวนี้เกลียวก็จะฝืด เกลียวไม่ได้รูดไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าก็ทำมาให้มันฝืดๆ ให้ฝืดที่สุด ไม่ใส่ละครีมล็อกที่ไหน ตั้งความหนักความเบาของพวงมาลัยนะครับ
เปิดงานเพราะว่า
ตัวนี้อาจจะมีส่วนว่าเขาไม่มีที่ล็อกนะครับก็คือขันเข้าไปเฉยๆนะครับเขาเพิ่งทำให้มันฝืดนะ ค่อนข้างจะฝืดเข้าไปก็คือ มันจะล็อกในตัวของมันนะครับ ใช้กุญแจขันไม่เข้า ต้องใช้ด้ามแข็งหรือคอม้านะครับขันเข้านะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งความหนักความเบาของพวงมาลัยได้เรียบร้อยนะฮะก็ เดี๋ยวประกอบลูกหมากแหลก ใส่ยางกันฝุ่นใส่ลูกหมากกันชักได้เลยนะครับก็ประกอบใส่รถได้เลยนะราวแหลกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวประกอบใส่แพเลยนะ ประกอบใส่แพเสร็จก็ยกขึ้นได้เลยเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาไม่นานนะ ยกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวประกอบเข้าไปก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพอดีเช็คอีกคันหนึ่งอยู่นะครับ พอดีเช็คอีกคันหนึ่งอยู่ก็ ถ่ายอาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็เหมือนกับที่หลายๆคันนะครับที่ถ่ายให้ดูนะครับเวลาประกอบนะ ก็มีประกอบลูกหมากปีกนกเข้าไปแล้วก็ตัวยึดแพ6ตัวนะฮะแล้วก็ใส่ลูกหมากคันชัก ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นนะครับ ประกอบเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับลงพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งล้อตั้งศูนย์นะฮะ เดี๋ยวต้องวิ่งลองแล้วก็วิ่งตั้งก้านพวงมาลัยด้วยนะครับ วิ่งตั้งก้านพวงมาลัยนะครับก้านพวงมาลัยตรงแล้วนะฮะ วิ่งตามเส้นขาว ค่อมเส้นขาวก้านพวงมาลัยตรง ล้อก็เงียบหมดแล้วนะครับ ลูกปืนล้อด้านขวาเงียบแล้วนะครับ เมื่อเช้าขับดูคิดว่าเป็นด้านซ้ายนะครับจริงๆไม่ใช่มันอยู่ด้านขวานะครับ <laughs> เสียงมันระงมมานะดังแรงมาก เสียงดังระงมมาถึงด้านซ้ายนะครับ ก็เลยเข้าใจคิดว่าด้านซ้ายนะ เงียบหมดแล้วนะครับวิ่งทางขรุขระก็เงียบหมดแล้วนะ ถือว่าเงียบแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโตโยต้ายาริสคันนี้นะ โอเค โตโยต้ายาริสคันนี้นะฮะ มาด้วยอาการพวงมาลัยเสียงดังมากนะครับ ราวแหลกเสียงดังมาก ราวแหลกเสียนะฮะหมดอายุการใช้งานลูกปืนแตกด้านในนะฮะแล้วก็ ลูกปืนล้อหอนนะครับบูทปีกนกแตก2ตัวนะครับ3รายการนะครับรถคันนี้นะฮะ ซ่อมเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเงียบหมดแล้วตั้งศูนย์ตั้งล้อตั้งกั้นพวงมาลัยเงียบกริบนิ่งกริบแล้วนะฮะ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณที่ใช้บริการนัดยนตกิจ สาขา1ในเมืองอุดรนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ